เชิญครับ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله الكريم أما بعد ท่านพี่น้องที่รักและเคารพทุกๆท่านครับ โรงเรียนศาสนูปถัมภ์เนี่ยนะครับ เปิดมา ปีนี้เป็นปีที่ยี่สิบเจ็ด ที่เปิดได้นะครับเพราะพ่อผมกับอาจารย์ดิเรกนั่งคุยกัน พ่อผมบอกว่า ผมมีที่ มีอาคาร แต่ไม่มีเงินเดือนให้ครู อาจารย์ก็บอกว่าผมรับผิดชอบเอง โรงเรียน ศาสนานะครับ ที่เปิดอยู่ที่คลองเคล็ดเนี่ย ก็คืออาจารย์ดิเรกกับคุณพ่อผม ให้เงินเดือนครูมาตลอดอัลฮัมดุลิลละห์ ผมไปเรียนต่อที่ประเทศอินเดียเนี่ย โดยการช่วยเหลือของครูอิสมาอิล ที่อาจารย์ราชันบอกว่าเป็นพ่อตาผมเนี่ยนะครับ แล้วก็อาจารย์ดิเรกอาจารย์ดิเรกมีส่วนดีกับผมมากก็คือว่าก่อนที่ผมจะเดินทางไปอินเดียเนี่ยท่านบอกว่า มานี่มานี่ เขาจะสอนภาษาอุรดูให้ผม อย่างน้อยก็ได้สักสิบคำยี่สิบคำก็ยังดี แต่ต้องไปถึงบ้าน ตีห้าครึ่ง ผมก็มองดูตีห้าครึ่งเรามันเคยนอนเนี่ยนะมันจะตื่นไหวหรือเปล่า ก็ไปได้ครับ ออกจากบ้านตั้งแต่ตีสี่พายเรือมาจากคลองเคล็ดพี่น้อง เพื่อจะเรียนภาษาอุรดู เรียนครึ่งชั่วโมงครับแล้วก็มีน้ำชากับโรตีเนี่ยเลี้ยงตลอด สิ่งที่ผมจำภาษาอุรดูที่อาจารย์ดิเรกสอนผมก็คือว่า โดบิเลียวเนเอกโรตีปายา อิตนาเม เอโด โดบิลีโดบิลิยูเนเอกโรตีปายาอาปัสเมลาเนละเยอิตเนแมบัดดาอายา นี่สอนมาสี่สิบปีก็สี่สิบห้าปีผมยังจำซึ่งมีความหมายบอกว่า มีลิง มีแมวสองตัว ได้โรตีมาแผ่นหนึ่งแล้วก็แย่งกัน ทันใดนั้นก็มีลิงตัวหนึ่งมา มาแบ่งโรตีแบ่งคนละครึ่ง คำตอบก็คือว่าแบ่งไปแบ่งมานะครับอันไหนที่มันหนักไปลิงก็กิน ลิงก็กินลิงก็กินจนแล้วไอ้แมวสองตัวก็นั่งมองหน้ากันเลย <laughs> เลยไม่ได้กินทั้งหมดสองตัวแมวไม่ได้กินแต่ที่กินคือลิง อาจารย์เด็กบอกว่าดูนะสังคมต่อไปจะเป็นอย่างนี้แหละสังคมไทยจะเป็นอย่างนี้ เออวันนี้จริงครับพี่น้องทั้งหลาย พี่น้องครับ จดหมายที่ผมเขียน ตอนหลังๆนี่นะครับ ผมเขียนตอนลงท้ายผมลอกอาจารย์ดิเรกไปครับ ด้วยสลามและดูอา ผมส่งจดหมายเนี่ยไป ในกรุงเทพเนี่ยอย่าไปเอ่ยชื่อนะครับที่ไหน เขาบอกนี่กอดิยานี ผมเป็นกอดิยานีไปแล้วครับเพียงแต่เอาด้วยสลามและดูอาเนี่ยผมมองดูว่าไม่มีคำลงท้ายใดที่มันจะสวยอย่างนี้ไม่มี ผมชอบมากนะครับด้วยสลามและดูอา พี่น้องครับ ยังมีอีกเรื่องหนึ่งอยากจะเล่าให้ท่านพี่น้องฟังมีวันหนึ่งเชค อัลอาซีซอัลอัมมาร์ซึ่งวันนี้ก็เป็นเป็นคนผู้ใหญ่อยู่ใน ที่กระทรวงอัลกอฟของซาอุดิอาระเบีย ทุกครั้งมานะครับมาที่กรุงเทพเนี่ย ระหว่างที่ครูอาริฟีนยังมีชีวิตอยู่ครูอิสมาอิลอามัดมีชีวิตอยู่อาจารย์ดิเรกมีชีวิตอยู่ ท่านจุฬาราชมนตรีนะครับท่านประเสริฐอามัดเนี่ยผมต้องพาไปเยี่ยมคนเหล่านี้ทั้งหมดครับ มีวันหนึ่งผมพาไปเยี่ยมอาจารย์ดิเรก เสร็จแล้วก็ ผมก็พาเข้าไป ตอนจะให้น้ำ เอาน้ำเอาน้ำชามาเลี้ยงแขกเนี่ย ผมนั่งอยู่ขวามือ แล้วก็แขกก็นั่งอยู่ทางซ้ายมือของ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 อาจารย์ดิเรก อาจารย์ดิเรกก็บอกว่าเชคขอโทษนะ เอาน้ำชาให้มุสตาฟาก่อน ท่านรับทีหลัง เขาบอกทำไมอ่ะเพราะมุสตาฟาอยู่ขวามือซุนนะห์นบีบอกว่าเวลาจะให้ของให้คนที่อยู่ขวามือก่อน ผมก็นั่งนึกอัลลอฮฺอักบัร เรื่องเล็กๆน้อยๆท่านนึกถึงซุนนะห์ของท่านนบี ผมต้องการจะบอกท่านพี่น้องว่าในการจะแขกท่านมาที่บ้านเนี่ยนะครับถ้าต้องการจะเลี้ยงแขกนี่นะครับ เวลาจะเอาน้ำให้แขกหรือเอาน้ำชาให้แขกก่อนเนี่ยควรจะให้คนที่อยู่ด้านขวามือก่อน ถึงแม้ว่าคนคนนั้นจะมีเกียรติมากกว่าหรือเกียรติน้อยกว่าก็ตามนี่อาจารย์ดิเรกเป็นคนที่รักษาสุนนะของท่านนบีข้อหนึ่ง อีกข้อหนึ่งครับพี่น้องทั้งหลาย เวลาท่านมีประชุมที่สมาคม ยะมีตุลอิสลามเนี่ยผมไปทุกครั้งครับ ท่านสอนบอกว่าให้ยึดซุนนะห์ของท่านนบี แล้วก็การสอนของท่านเนี่ยไม่เคยพูดด้วยอะไรนะด้วยอารมณ์นะครับท่านจะมีกุรอาน เล่มเล็กๆอยู่ในกระเป๋าเนี่ยประจำเลยนะครับเขาจะเปิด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 อันนี้นี่นี่อัลลอฮ์ว่าอย่างนี้นะ ขอยกตัวอย่างง่ายๆนะครับยาอายุฮัลลซีนะอามานุสตาญีบูลิลลาฮิวะลิรรอซูลอิซาดะอากุมลิมายุฮยีกุม ผมจำ เขาบอกว่า ต้องยึดซุนนะห์ของท่านนบีเนี่ยเมื่ออัลลอฮ์และรอซูลเนี่ยเรียกร้อง ให้ท่านทั้งหลายนะครับตอบรับคำเชิญชวนของอัลลอฮ์และรอซูล ให้ท่านรีบตอบรับทันทีลิมาลิมายุฮยีกุมเพื่อจะให้ท่านทั้งหลายนี่นะครับมีชีวิตชีวา ท่านอธิบายยังไงรู้ไหมพ้นจากความโง่เขลา ในวงเล็บ พ้นจากความโง่เขลาพี่น้อง ฉะนั้น เวลาแขกมาหาผมผมจะพาแขกไปเยี่ยมอาจารย์ดิเรกมีอยู่ครั้งหนึ่งที่สมาคมยับยุนอิสลามนะครับไม่ทราบว่ามีมุสลิมาอยู่กลุ่มหนึ่งวันนั้นนะยังไม่ได้รณรงค์เรื่องคุมฮิญาบกันเท่าไหร่นะครับ ก็นั่งกันหัวดำดำดำกันอย่างนี้แหละ อาจารย์ก็บอกผมว่ามุสตาฟาเดี๋ยวพาแขกนะ มุสตาฟาบังอย่าให้เขาเห็นแขกมุสลิมาเรานะ เพราะว่าไม่ได้คุมฮิญาบกันเดี๋ยวก็จะหาเขาตำตำหนิสมาคมติตำหนิเราตำหนิอาจารย์ด้วย ผมก็เดินบังไม่ให้ ไม่ให้แขกเนี่ยเห็นมุสลิมาที่ไม่ได้คุมฮิญาบ เขาบอกรักษาพวกกันไว้ก่อนพี่น้องทั้งหลาย พี่น้องครับอาจารย์เด็กเป็นห่วงมุสลิมานะ มุสลิมาที่ไม่คุมฮิญาบท่านก็เป็นห่วงบางทีมันสอนไม่ได้อะก็ต้องปล่อยไปก่อนแต่อัลฮัมดุลิลละห์วันนี้มุสลิมาเราไปไหนมีแต่คุมฮิญาบหมดเลยครับพี่น้อง ก่อนที่จะมานี่ครับผมโทรศัพท์ไปหาอาจารย์อิลยาสนาคนาวา อาจารย์อิลยาสนาคนาวาบอกว่าโอ้โห อ่านหนังสือของอาจารย์ดิเรกแล้วเนี่ยนึกถึงโต๊ะครูเก่าๆโต๊ะครูเก่าๆเขาอธิบายอายะกุรอานมีอายะหนึ่งครับพี่น้องอัลลอฮุสซอมัด รู้ไหมโต๊ะครูเก่าๆเขาแปลว่าไงอัลลอฮุสซอมัดนี่แปลว่าอัลลอฮ์เต็มตัน อัลลอฮ์เต็มตัน ผมก็นั่งฟังตั้งนานอะไรอัลลอฮ์เต็มตัน พี่น้องครับนั่นน่ะดูเขาแปลกันเนี่ยนะเพราะภาษาไทยอ่อนพี่น้องพวกเราจบแค่ป สี่หรือไม่จบอะไรแล้วก็ไปเรียนศาสนากันมาพอมาเจออายะกุรอานบางอายะนี่แปลไม่ได้พี่น้อง อัลลอฮุสซอมัดเนี่ยอาจารย์อยู่เด็กแปลว่าอัลลอฮ์ไม่ทรงพึ่งใครทั้งหมดคือทุกสิ่งทุกอย่างต้องพึ่งอัลลอฮ์องเดียว แต่คนผู้ใหญ่รุ่นก่อนแปลว่าไงนะอัลลอฮ์เต็มตัน พี่น้องเอาไปแปลเองก็แล้วกันนะครับว่าแปลว่ายังไงนะครับ อัลลอฮ์เต็มตัน พี่น้องครับ ยังมีอีกหลายเรื่องนะครับ ที่อยากจะชมอาจารย์ดิเรกนะครับคือท่านอยู่ผมเนี่ยชอบตามอาจารย์ติดตามอาจารย์ดิเรกผมเคยถามอาจารย์ดิเรกบอกว่า ไอ้เล่นหุ้นเป็นไงอาจารย์ เล่นหุ้นนี่ฮารามนะ ผมว่าฮะฮารามเหรอ เพราะมันอะไรอ่ะ มันอะไรนะมันมันโกงกันได้อ่ะมันซื้อกันมันปั่นหุ้นกันได้ วันนี้เพิ่งเพิ่งได้ยินว่าโอ้ ไอ้เล่นหุ้นเนี่ยฮารามผมก็พูดบ่อยๆว่าคนจนเล่นหวยคนรวยเล่นหุ้น มีคนโทรศัพท์มาหาผม อย่าเอ่ยว่ามามาจากไหนนะครับ ถ้าเอ่ยแล้วมีปัญหาเลยเขาบอกมุสตอฟาหลังอย่าพูดนะ คนรวยเล่น เล่นไรเล่นหุ้นคนจนเล่นเล่นเล่นหวยมันผิดตรงไหนอ่ะเล่นหุ้นมันไม่ผิด พี่น้องครับถ้าผมเอ่ยชื่อนะพี่น้องรู้เลยว่าอ๋อนี่พวกไหนนะครับ พี่น้องครับ อาจารย์ดิเรกเคยแนะนำสอนผมอย่างนี้ บอกว่าให้เดินทางบ่อยๆให้เดินทางบ่อยๆพอดีมาอ่านหนังสือพบเขาบอกว่าการเดินทางคือโรงเรียนของชีวิต คือโรงเรียนของชีวิตนะครับ อีกเรื่องหนึ่งท่านบอกว่าชีวิตคือการคือความแตกต่าง จะให้เหมือนกันทั้งหมดไม่ได้พี่น้อง ชีวิตคือการความแตกแตกต่างฉะนั้นคนสองคนสามคนจะไม่เหมือนกันแต่ว่าให้พยายามเอาสุนนะของท่านนบีเนี่ยมาเป็นเครื่องประดับแล้วก็เราพยายามอายัสคือพยายามปรับตัวของเราให้เข้าไปสู่หลักการ ก่อนที่ท่าน จะเสียชีวิตพี่น้องครับเสียดายจริงๆเลยครับพี่น้อง ท่านได้ แปลกุรอานไว้อีกเล่มหนึ่ง พร้อมกับมีคำอธิบายเป็นหะดีษ ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องแต่ท่านก็เริ่มป่วย ถ้าเล่มนี้ออกมาก็ไดยานีเรียบเลยพี่น้องครับ แต่ยังไม่ทันออกอัลลอฮ์เก็บไปก่อนอัลลอฮ์เชิญไปก่อนนี่พี่น้องครับขอบคุณริฎอกับมุริดอัลฮัมดุลิลละห์ทั้งสองอาจารย์นี้ขึ้นมาปกป้องผมว่าอัลลอฮ์ส่งมาในงานนี้นะ และผมก็ต้องการ ปลอบใจเนี่ยลูกสาวลูกชายอาจารย์ดิเรกทั้งหมดว่า ถ้าไม่มีปัญหานี้เกิดขึ้นนี่นะครับ ลูกๆหลานๆก็คงจะไม่มีงานวันนี้หรอกครับพี่น้อง เนี่ยเป็นความเมตตาของอัลลอฮ์นะพี่น้องนะ วันนี้ทำให้เราได้พูดเรื่องของอาจารย์ดิเรกเพราะอาจารย์ดิเรกเป็นคนที่ไม่เปิดตัวแบบครูอิสมาอิลไม่ไม่ไม่เปิดตัวนะครับพี่น้อง ไม่เปิดตัวนะครับ มีลูกศิษย์ลูกหาจริงนะครับแต่ว่า ลูกศิษย์ลูกหาก็ต้องช่วยกันเปิดตัวกันวันนี้นะเปิดตัวให้เลยครับเปิดตัวอาจารย์อิสมาอิลอะห์มัดนะครับผมขอคุยแค่นี้แล้วครับสวัสดีครับ